Eucerin pH5 Lotion 400 มิลลิลิตร Eucerin โลชั่นบำรุงผิวบอบบางแพ้ง่ายแห้งเสียมากคุณประโยชน์โลชั่นบำรุงผิวที่ให้ความชุ่มชื่นยาวนานตลอด 24 ชั่วโมงให้ผิวนุ่มเรียบเนียนดุจกำมะหยี่ปกป้องผิวบอบบางแพ้ง่าย และแห้งเสียมากให้รู้สึกแข็งแรงขึ้นต่อต้านมลภาวะจากภายนอกสารออกฤทธิ์ที่สำคัญ pH5 Enzyme Protection เสริมเกราะปกป้องผิวตามธรรมชาติ ผสาน citrate buffer เข้าฟื้นบำรุงและเสริมการทำงานของเอนไซม์ในผิว ให้ผิวกลับรู้สึกแข็งแรงขึ้นสภาพผิวสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายแห้งเสียมากใช้ได้แม้ผู้มีภาวะเบาหวานผลิตภัณฑ์สำหรับผิวแห้งมากแพ้ง่ายผิวกายแพ้ง่ายผิวธรรมดาผิวแห้งคุณสมบัติซึมซาบรวดเร็ว คงสมดุลค่า pH ผิวสุขภาพดีผ่านการพิสูจน์ผลแล้วว่ามีประสิทธิภาพดีอ่อนโยนและปลอดภัยแม้ผิวที่บอบบางแพ้ง่ายและผู้มีปัญหาโรคผิวหนังบางชนิดส่วนผสมอื่นๆอลูมิเนียมสตาร์ทออกเทนไวแอลซักซินาเตอะควาคาร์บอมเมอร์ เซติลแอลกอฮอล์เซติลพาลมิเตตซิตริกแอซิดไซเคิลเมทิโคนกลีเซอรินเมทิลปาราเบินพันทีนอลปาราฟินัมลิควิตัมพาฟัมเพนออกซีอีถนน